เอ้ยไม่เป็นไรปล่อยดีกว่า
แต่ไม่ได้พามานะนี่มันลูกค้ามาแล้วอะป๊า
เอาไหม อ๋อ แล้วอะไรครับคุณผู้ชาย
ร้านเปิดใหม่เหรอ
ร้านเพิ่งเปิดเมื่อกี้เลยเข็นออกมาจากหน้าบ้าน
ใช่ค่ะโอ้
เพราะว่าผมปกติอะผมอยู่แถวนี้ผมไม่เคยเห็นพวกพวกพวกพี่เลยพวกพี่เป็นผัวเมียกันเหรอ
อ่า
โอ้
อ่าโอ้เป็นพ่ออันนี้เป็นลูกสาว
อ่า ใช่ครับ
ไปพบกับแม่เขาที่ติมอร์เลสเต้
ถึงมอลิเต้พี่อันเนี้ยพี่ขายอะไรบ้างอ่ะ
อ๋อมีหลายอย่างนะแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นคนเหลวว่าแต่ว่านะ โหเค้นคิ้วเนี่ยโหเรียงกันเป็นก้อนเลย
อ้วนเลยเลย
ลือนี่ไม่ใช่ว่าโอ้แก้มนี่ดูเป็นคนมีสง่าราศีคิ้วเลือนี่เรียงตัวกันเป็นดาวหางนะสนใจรับลูกสาวว่ามันเป็นสีพลังเมียมั้ย
หนูไม่เอาอ่ะพ่อดูดิหน้าตาแบบ ไม่ได้อะไม่ได้มันไม่ผ่านอ่ะพ่อดู
เขาว่าเขาดูเป็นผู้ชายมีศาสตร์ตระกูลนะ
ไม่ไม่มันไม่เหมาะกับหนูอ่ะพ่อดูดิหนูร่ำรวย
โอ้ นี่เขามีศาสตร์ตระกูล
เขาไม่มีอะไรเลย
ดูผิวพรรณเขานี่ศาสตร์หมาชัดๆ
อืมซากหมาเลยเหรอ
เอาจริงเนี่ยคุณทำไมมาขายของนี่ที่คุณดูรวยมากเลยเนี่ยทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ย
ใช่ โอ้พอดีว่าว่าขายมาสิบกว่าปีแล้วแต่แค่ว่าวันนี้เพิ่งย้ายมาเป็นที่นี่ที่แรก
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงหรอก
อยากกินอะไรดีกว่าพ่อหนุ่ม
อยาก อยากกินอะไรบอกมาเลย
แม่บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนบอกลูกไปได้ก่อนบอกลูกก่อน
ผ่านมาเลยครับผ่านมาเลย
รถอะไร
เขาใช่
ว่าแต่เธออยากกินอะไรเหรอ
เอาเอามีอะไรบ้างผมขออีกทีนึง
เนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวกับเนี่ยเส้นหมี่เหลืองเส้นอื่นหมดแล้ว
และและอ่ะ
เอาแล้วนี่ไม่ใช่เส้นใหญ่เหรอ
อันนี้อ๋อ
อันนี้เส้นอย่างนี้เส้น
อ๋อแล้วเหลืออยู่ถ้วยหนึ่ง
เส้นก๋วยเตี๋ยวไง
อ๋อนี่ ผมอยากกินถั่วพอดีเลย
ไอ้เดี๋ยวก่อน
ทำไม
ยังกินไม่ได้อันนี้ยังไม่ป่ง
ว่าได้ ฮะอ่ะ
ยังไม่ป่ง
ยังไม่ป่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าป่งให้
ได้
อ่า ว่าป่งเสร็จแล้วหรือลองชิมดู เป็นไงล่ะถั่วป่งว่าอร่อยหรือเปล่า
แต่ร้านนี้อร่อยนะ
อ่าเนี่ยแล้วว่าก็เป็นหนังไก่ป่งมาแล้วหรืออยากลองหรือเปล่า
ผมไม่เอาแล้วผมไม่เอาแต่ถั่วป่นเลยนะ ไม่เอาแล้วบอกแล้วเออผมมาดูของกินจริงๆดีกว่า
อ๋อ อ่านี่เลยมาลองดู
อืม
มียาพิษไหมลูก
ลองชิมดูอร่อยไม่มี
ไม่มี
ไม่มีหรอพ่อ
ไม่มีคายกลับไปลูกคายกลับไปอย่าแย่งของลูกค้า
ก๋วยเตี๋ยวสูตรน้ำซุปทุเรียน
ใช่
ลูกตาเป็นลูกใจอ่ะ
อ๋อพอดีเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้สมศักดิ์
ลูกตาเป็นลูกชาย
ไอ้สมศักดิ์บอกแล้วให้ปลอมตัวให้เนียนกว่านี้
ดูขอโทษพ่อ
ใส่เข้าไปเดี๋ยวนี้นะสมศักดิ์
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้ทำไปแล้วนะถ้วยหนึ่งอ่ะ
เอาแล้ว โอ้ย
ลองชิมดูก่อนนะ
อันนี้เอากลับไปฝากคุณแม่ก็ได้นะ
โอ้ยแม่ผมไม่ได้
ถือว่าให้ชิม
เออ
ให้ลื้อคงเดียวเลย
โอ้ นี่ไม่ได้มีแต่ถั่วป่นนะลูกชิ้นแม่งก็ป่นด้วยนะเนี่ย
ได้
อืมลูกชิ้นป่นด้วยเออ
อ่าแต่ว่าวันนี้เรามีน้ำซุปสูตรพิเศษ
ฮะ
อ่า
โอ้ยผมไม่เอา
น้ำซุปสูตรทุเรียน
ทุเรียนอะไร
ทุเรียนไร้หนามทุเรียนหนามนิ่มๆโอ้มีความลับจะบอกเกี่ยวกับทุเรียน
โอ้ย แม่แมววันนี้ผมไม่อยากกินทุเรียน แมวผมไม่อยากกินทุเรียนวันนี้ผม
ไม่เป็นไร
ผมไม่อยาก
ฟังทุเรียนฟังประวัติฟังประวัติทุเรียนลูกนี้ก่อน
กินทุเรียน ไม่เอาไปฟังครับผมผมจะกินก๋วยเตี๋ยว
ลูกค้าแฟนเก่าลูกค้ามาของเครื่องนี้ลูกค้า
โอ้
หลามนิ่มใช่ไหมหลามนิ่มใช่ไหมลูกค้าหลามนิ่มใช่ไหมลูกค้ามาลูกค้าไม่เชื่อเดี๋ยวให้ลองไม่ให้ลองกับลูกสาวก็เลย
ไม่ได้พ่อหนูเป็นคนเปราะบาง
ไม่เป็นไรลูกสาวไอ้สมศักดิ์พ่อแข็งแรงอยู่แล้ว
พ่อมันสิ
มึงพร้อมหรือยังพ่อลูกมึงพร้อมรับกลับหรือยัง
ลูกพร้อม
โอ้โหอ้าวโอ้ยเยอะให้ดู
พ่อ
เป็นอะไรลูก
เหี้ย
เป็นอะไรลูกไอ้พวกออกแง
อันนั้นจะกินปะเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ยฮะ
ไม่จบอ่ะอันนี้วางดีๆเดี๋ยวใครเผื่อไปแดกจริง
ได้ได้ได้แล้วลูกค้ามาแล้วนะ
โอ้โหนั่นหมาเออ
เร็วรีบสั่ง
ทำไมยุงกัด
ยุงกัดแล้วเนี่ยเพราะอย่าทำเยอะ
พ่อไม่อยากให้ลูกสาวที่น่ารักของพ่อต้องมาเหนื่อยโอ้มีเคล็ดลับเป็นสูตรลับประจำตระกูล
ว่าทำไมขายดี
ว่าทำไมขายดี
ใครอยากรู้โอ้ยเยอะน่ากลัวมาก
กลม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 แน่นอน
กูว่าร้านเนี่ยทำเองแดกเอง
อ่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวมาทำแบบสะอาดให้กินเลย อันเนี้ย
ช่วย
อันเนี้ย
ไม่วันนี้ยังไม่มีคนซื้อเลย
ไม่อันเนี้ยทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยเออแบบนี้แหละขายแบบนี้แหละร้านเราก็แบบนี้แหละ
อ่า
เออเธอเนี่ยเดี๋ยวลวกให้กินก่อนเลย
อ่า
อืมแต่เอาดีๆเลย
อ่า
แล้วก็อีกอย่างนึงนะมีเคล็ดลับเป็นน้ำซุปสูตรพิเศษ
หมูตุ๋นเนื้อตุ๋นนาน
อ่าใช่เป็นหมูเดี๋ยววันนี้โอ้เพิ่งไปนำเข้าเนื้อ
อ๋อผมลองกินก่อนอร่อย
โอ้เพิ่งไปนำเข้าเนื้อเนื้อหมูคุโรบุตะจากต่างประเทศมาโอ้อยากเห็นไหมหน้าตาเป็นไง
อยากเห็น
อ่าลูกสาวสุดที่รักว่าหยิบหยิบอ่าชิ้นส่วนหมูคุโรบุตะขึ้นมาให้ให้ลูกค้าดูหน่อย
เดี๋ยวเนี่ยไปให้แม่กินด้วย
และนี่คือน้ำซุป
แป๊บนึงนะสักครู่นะคะ
ผลพิเศษนี่คือเนื้อคุโรบุตะ
อ่าหมูนี้จากผลิตภัณฑ์จากซาร่า
เป็นขาหมู
อ่า
กูต้องตกใจแบบไหนอ่ะ
เอาแบบว่ากินแบบสุดใจ